จ้าพี่น้องมื้อนี้แม่บัวมาแก้บนปู่เนาะ บาบนปู่สร้างเพิ่นไว้เนาะค่ะพี่น้องแม่บัวก็เลยมาแก้บนเด้อพี่น้องมื้อนี้ มากับปู่มี่ปู่มี่เพิ่นสิจับลูกปิงปองเด้อค่ะ ลูกแรกได้ตัวใด ลูกแรกได้ตัวใด
ได้ตัวนี้
ได้จับขึ้นตัวยกขึ้นยกขึ้น
ลูกแรกได้ตัวนี้
ได้เลขสองบ่ ได้สองเนาะค่ะเนาะเลขสอง ลูกที่สอง ได้เก้า เอ้า พี่น้อง ลูกแรกได้สองลูกที่สองได้เก้าเป็น29เด้อค่ะพี่น้อง
ลูกที่สามนี่จับนี่
ลูกที่สามสิได้หยังค่ะพี่น้อง เอาปูมี่เด้อค่ะนี่สายบุญสายย่านปูมี่ จ้ะได้ตัวใด ได้สาม 293เด้อพี่น้อง293เอาพี่น้องมันคือไปตรงกับเลข อันนี้ ปูมี่เด้อค่ะพี่น้องปูมี่แม่บัวมาแก่บนปูสร้างเนาะค่ะเนาะ ปูสร้างทำเอราวัณเด้อค่ะพี่น้อง ปูนะทางขึ้นทำพี่น้องเห็นบ่ ปูนะ มางามแต่ปูนะ ทางขึ้นทำอันนี้ รูปเหมือนปูสร้างเนาะค่ะเนาะรูปเหมือนเพิ่นเนาะค่ะเด้อแม่บัวมา มื้อนี้เป็นบุญบารมีขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวย ให้โชคดี มีใช่กันสุขูสุคนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยร่ำรวยเนาะค่ะเนาะ ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง ไปเอาลอตเตอรี่เด้อ ปูเวทค่ะนี่ปูเวทอันนั้นยานั่งผมหอมเนาะค่ะเนาะแม่บัวสิทายให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ปูเรากำลังทำพิธี เพิ่นถวาย สาธุ สาธุสาธุ วันนี้มาแก้บุญให้ลูกให้หลานเนาะค่ะเนาะ ให้ลูกหลานค้าขายลาบเลื่อน ให้ร่ำให้รวยเนาะค่ะพี่น้อง อย่าให้มีแนวของแนวค่าเฮ็ดหยังทำหยังก็ได้ อันนี้คือคาถาไหวเพิ่นเนาะค่ะในเนาะ อันนี้คาถาไหวเพิ่นเด้อค่ะนี่คาถาไหวปู่สร้างเนาะค่ะพี่น้อง จ้าสาธุสาธุ ขอให้ออกเด้อปู่เด้อให้ออกเด้อ ให้เฮงให้ปังให้ร่ำให้รวย สุขูสุคนเด้อ FC ก็ได้ให้ได้น้ำปูมี่เนาะค่ะเนาะ นี่คือปูมี่เด้อค่ะนี่ล่างปูมี่ ที่ผู้เพิ่นวิ่งเจ็ดเด้อค่ะงวดบางหันเพิ่นไป ไหว้ปูแล้วเพิ่นได้อยู่ในวัดเนาะค่ะเนาะพุ่มเพิ่นให้ วิ่งเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องงวดบางหันเนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่นางผมหอมเนาะค่ะพี่น้อง แม่นางผมหอม จ้า แม่นางผมหอม สาธุสาธุบารมีปู่ย่าเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นชุดเพิ่นมีแต่ชุดงามๆพี่น้อง บาบุญได้เด้อค่ะ ผู้ใดสิไหว้สิกราบสิไหว้เพิ่นนี่คือจังไง ย่านางผมหอมปู่สร้าง ทำไอ ทำเอราวัณเนาะค่ะอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูเด้อค่ะ พี่น้องนี่รูปเหมือนเพิ่น เดี๋ยวแม่บัวสิไปถ่าย ทางขึ้นใน ถ้ำเนาะค่ะเนาะ ถ่ายทางขึ้นถ้ำให้เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง จ้า ทางขึ้นถ้ำ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ พ่อลิบลี จ้าบ่แม่นสิซ้ำนี่เด้พี่น้องยังมีต่อไปอีกเด้อค่ะ ยังขึ้นไปอีกตะพื้ตะพื้อยู่เนาะค่ะเด้อ ทางขึ้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้รอบๆองค์ปู่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ด้านหลังของเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้อง ด้านหลังของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเป็นบุญบารมี ปู่ย่าเด้อปู่เอ้ย เพิ่นจะมีระฆัง มีระฆังเด้อพี่น้อง เพิ่นจะมีระฆังให้เฮาเคาะเฮาอันนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ปู่เวทค่ะ ปู่เวทอยู่สองด้านเด้อค่ะ พี่น้อง มีอยู่สองด้านค่ะ สองด้านสองขอบข้าง จ้าสองด้านสองขอบข้างเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ จ้ามาไหว้ปู่ค่ะมื้อนี้มาไหว้ปู่ มาขอพร ขอพรนำปู่ให้ ลูกหลานเขาร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงค้าขายให้ราบรื่นเนาะค่ะ ขอพรให้ปู่รักษาเขา ให้มีความปลอดภัยเด้อปู่เอ้ย ทุกสิ่งอย่างก็ให้สวงให้เศร้า ให้เขาหายขาดเด้อค่ะ สิ่งใดบ่ดีเอาออกหนีจากเขาไปเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ จ้าจุดธูปก็แล้วแต่เฮาจะจุดเด้อค่ะ พี่น้องเทียนก็สองดอกลมพัดเทียนก็ดับเนาะค่ะ อันนี้พวงมาลัยเก้าพวงน้ำแดง3 ขวดน้ำเปล่า2 ขวดเนาะค่ะ ผลไม้สามอย่าง ข้ามหมากข้ามยาเนาะค่ะ พี่น้องแม่บัวเอามาเนาะค่ะเนาะ วันนี้ปู่มีเพิ่นก็เลยมาจับลูกปิ้งป่องเนาะค่ะเสี่ยงโชคเนาะค่ะเพิ่นจับลูกปิ้งป่องให้เนาะค่ะ ลูกแรกเพิ่นได้สองเนาะค่ะ พี่น้องลูกแรกเพิ่นได้สอง ลูกที่สามมาเพิ่นได้สี่ค่ะพี่อ้วนได้เก้าค่ะ พี่น้องขอโทษหลายๆเด้อค่ะ <laughs> เว้าผิดค่ะพี่น้องเว้าผิด <laughs> ลูกแรกได้สองลูกที่สองได้เก้าลูกที่สามเพิ่นได้สามเด้อค่ะ พี่น้อง ให้ไปตัดเลนเอาสองตัวสามตัวเด้อค่ะ พี่น้องให้ไปตัดเลนเอาเนาะค่ะเนาะ ตัดเลนเอาสองตัวสามตัวค่ะ พี่น้อง จ้าให้ไปตัดเลนเอา ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะเนาะ เลขทั้งหน้าเลขทั้งดัง293ค่ะเลขสามตัวเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่จับสองเทื่อเพิ่นจับเทื่อเดียวแล้วเลยเด้อค่ะ พี่น้อง จ้า ไปหยิบไปจับลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะพี่น้อง หาเป็นยังบุญยังคุณเนาะค่ะเนาะ หาปู่เพิ่นให้โชคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวงวดหน้าเฮาตามต่อใหม่เนาะค่ะเนาะ งวดหน้าเฮาจะตามต่อใหม่ว่ามันจะเป็นจังได งวดนี้ให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เลขทั้งหน้าเลขทั้งหลังเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็นั่งโสกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นนั่งคุยกันก็จะมีเสียงรถดอกเข้ามานำ จ้า อันนี้คือจังไหปิงปองนะคะพี่น้อง นี่ไหปิงปอง จ้า ไหปิงปอง จ้า ก็จะมีประมาณนี้ นี่ก็คือโอ่งปู่เนาะค่ะเนาะ โอ่งปู่ช้างจิรวรรณเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจะขึ้นเขาไหว้พระวันที่ 10 วันที่ 11 เด้อค่ะพี่น้อง จะมีการรำบวงสรวงอยู่ในวัดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็จะมีการรำบวงสรวงอยู่ในวัดเนาะค่ะพี่น้อง จ้า จะมีการรำบวงสรวงอยู่ในวัด ผู้ใดมีเวลาก็มาเที่ยวได้เด้อค่ะเด้อ วันที่ 10 วันที่ 11 ค่ะ ขึ้นเขาไหว้พระเนาะค่ะเนาะ จ้า เพิ่นสิรำบวงสรวง ขึ้นเขาไหว้พระทุกปีค่ะ ประจำ เป็นงานประจำปีของไอ้ทางวัดเพิ่น ทางไอ้อำเภอเนาะค่ะเนาะ อำเภอไอ้นาวังเนาะค่ะ จะเป็นงานประจำปีของอำเภอนาวังเนาะค่ะพี่น้อง จ้า มาได้เด้อค่ะเด้อ มาเที่ยวมาชมได้เนาะค่ะ มื้อนี้แม่บัวพารวยกับพามาแก้บนเนาะค่ะ มื้อนี้แก้บนละปู่มีเพิ่นก็เลยจับลูกปิงปองให้เด้อค่ะเด้อ จับลูกปิงปองให้ ลูกแรกได้ 2 ลูกที่สองได้ 9 ลูกที่สามได้ 3 293 ค่ะพี่น้อง ไปตัดเล่นเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ไปตัดเล่นเอาเนาะค่ะเนาะ ให้ตัดเล่นเอา ท้ายคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่บัวนี่เด้อค่ะ กดติดตามให้แม่บัวนำแน่เนาะค่ะเนาะ แม่บัวพารวยก็สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า